ครับอ่าวันนี้มี เอฟ ซี ส่งบลูทูธ โมนาโคมาครับนี่โมนาโคมิลินเนี่ย ใช้บอร์ดตัวเดียวกันครับต่างกันที่ ไซส์ครับ อันนี้จะเป็นนี่ มองเห็นไหมเอ่ย อันนี้จะเป็นนี่ครับ บี โอ เอ็ม แปดเก้า นะครับ ถ้าเป็น เอ่อมิลินจะเป็นเจ็ดเก้านะครับแต่บอร์ดเนี่ยตัวเดียวกันเลย ลำโพงไม่แน่ใจนะแต่ต่างกันที่ไซส์นะครับเครื่องนี้อาการคือเปิดติดนะ ชาร์จไม่ได้นะครับ เนี่ยดูนี่ เปิดติดนะแต่ไฟขึ้นช้า ครับนี่ไฟติดแล้วครับ ชาร์จไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่าครับ หรือคนละอาการเลยทำไมถึงทำไม่ได้ครับแสดงเขาส่งช่างมาแล้วเดี๋ยวผมขอลองแกะ ดูก่อนนะครับ ครับนี่บอร์ดก็จะเป็น สภาพนี้เลยครับนี่ฮะ อันนี้เหมือนเขาแต้มไว้ นะ รุ่นนี้ จะใช้แบต สองชุดนะครับ เอ๊ะแล้วแบตอีกชุดนึงมันหายไปไหนเนี่ยจริงมันต้องสองชุดนะรุ่นนี้นะ อันนี้จะเป็นสายอ่านี่ตัวบอร์ดด้านบนนี้อันนี้สายลำโพง อันนี้เป็นชุดอันนี้ชุดปรับ อันนี้อันนี้สายสวิตช์ตัวนี้นะนี่สายสวิตช์ตัวนี้อันนี้เส้นนี้ อันนี้สายแบตนี่สายแบตมันหายไปไหนเส้นหนึ่งนะครับเห็นครับ เดี๋ยวขอแกะ บอร์ดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้ทำการตรวจเช็คครับนี่ฮะ เมื่อเสียบไฟชาร์จแล้วลองวัดดูเหมือนมันชาร์จนะครับเพียงแต่ว่าไฟตัวนี้มันไม่ติดเนี่ย เพราะว่า ฝั่งนี้เป็นลบฝั่งนี้เป็นบวกนะครับหลอดไฟไม่ขาดนะจ่ายไฟเข้าแล้ว ไฟมาฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นลบนะครับหลอดถึงจะติดแต่ว่ามันไม่มีไฟออกที่จุดนี้ครับนี่จุดนี้ ไม่มีไฟออกไปนะครับ วัดตรงนี้ก็ไม่มีไฟออกไปครับอย่างน้อยต้องมีไฟสาม สามโวลต์ออกไปนะครับเพื่อจะทำให้หลอดนี้สว่างได้นะครับ แต่ไม่มีไฟออกครับตัวนี้มันเดี๋ยวลองมายกตัวตัวนี้ก่อน อันนี้ ไอ ซี ตัวนี้มันเป็นทรานซิสเตอร์ วาย สอง ครับ ชื่อยกออกมานะ วาย สอง เดี๋ยวต้องยกตัวนี้วัดดูครับเพื่อที่แต่เมื่อกี้ผมวัดคร่าวๆแล้ว เหมือน อ่าเข็มมันตีครับเข็มมันขึ้นครับอันนี้ฝั่งนี้วัดนี่ตรงนี้ที่จริงไม่ต้องไปขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองขอ รอยขาวมาเช็คมาเช็คก่อนนะครับ บลูทูธ โมนาโคนี่ฮะตัวนี้เลยปรากฏว่าเช็คแล้วครับ แบตเตอรี่ น่าจะเป็นบอร์ด บี เอ็ม เอส นะครับเสียด้วยนะครับนี่ผม เลยเอามาแปลงดูนะครับนี่ตอนนี้ใช้ได้แล้วก็ มี ไอ ซี นะครับ พวกคาปาพวกนี้ บางตัวนะครับผมเปลี่ยนไปแล้ว นี่มีคาปา ประมาณ สองถึงสาม ตัวตรงนี้ตรงนี้สองตัวนะครับ ยืดค่านะคาปามันมันรั่วเหมือนคาปารั่วครับ ตรงนี้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนนี่ มาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็น ไอ ซี คุมชาร์จนี้เช็คแล้วใช้ได้อยู่ ตัวนี้จะเป็น วาย สอง นะครับ ไอ ซี วาย สอง ตัวนี้จะจ่ายไฟมาให้หลอดไฟ สองจุดหก โวลต์ ตัวนี้หลอดติดแล้ว หลอดไฟติดแล้ว แต่ตัวนี้เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ นี่ตัวนี้ชาร์จได้ตัวนี้ต้องชาร์จเล่นนะครับ เพราะแบตที่ผมลองมันเป็นแบตเก่า มันเป็นแบตเก่า มันหมดไวเลยต้องชาร์จตัวนี้ ชาร์จแล้วลองเปิดเครื่อง ตัวนี้เปิดเครื่องได้ปกติแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวลองย้ายบอร์ด บี เอ็ม เอส ตัวนี้ไปไว้ในแบต เก่าของมันนี่ ดูว่าแบตมันจะใช้ได้ไหมนะครับ แต่เนี้ยแบตเก่าผมเนี่ยมันมันหมดไว แต่ตอนนี้เครื่องติดแล้วไว้ test นะครับ โอเค โอเคครับ ตัวนี้ชาร์จแล้วนะครับนี่ฮะ ไฟแดงติดนะครับ เปลี่ยนบอร์ด บี เอ็ม เอส เสียด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองวัดไฟให้ดูนะครับ เนี่ย สี่โวลต์สี่ดูเลขตัวหลังครับ เลขตัวหลังมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ย สิบศูนย์แปดเนี่ย เนี่ย สี่จุดหนึ่งศูนย์นะครับ เนี่ย โอเคชาร์จได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับบลูทูธโมนาโคนะครับนี่ครับ เดี๋ยวลองชาร์จให้ดูนะครับ นี่ครับ ไฟแดงติดนะครับนี่ชาร์จได้นะครับ โอเคนะครับก็ ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ฮะ นี่ฮะใช้งานได้ปกติบลูทูธโมนาโคครับอาการ ชาร์จไม่ได้ก็คือ และมีอาการร่วมด้วยคือว่าเวลา สังเกตเวลาเปิดแล้วแป๊บหนึ่งมันตัดเลยแสดงว่า แบตมันแบตเตอรี่เสียด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไหล่บางตัวที่เปลี่ยนไปพวกซีรั่วบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับก็ตอนนี้ก็กลับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ